นี่ครับ ก็ไม่มีคอนเทนต์นะครับ เนื่องจากเพราะอะไรเรารู้สึกว่าไม่เป็นไรพี่เขามีก็นึกถึงเรานะครับ แล้วก็อีกอย่างเราเคยซื้อเคยขายบางอย่างเรากำไรมากนึงแล้วเก็บมาวันนี้เรา
คนลุกเลย คนลุกเลยใช่ไหม
ฮะ
คนลุกเลย
ขนลุกเลย
ใช่ครับผมเองครับ 2,000
และรู้สึกว่าดีไหมพี่เอามาขายผมนี่ดีไหม
ดีครับดีครับครับดีครับ
และรู้ไหมว่าผมแกล้งต่อหรือไม่รู้หรอกก็นึกว่าต่อจริงๆ
ก็ใช่นึกว่าต่อนี่แหละครับว่าแต่ผมว่าต้องการจะใช้เงิน2,000ต้องการจะใช้เงิน2,000จริงๆเพราะว่าอย่าไปเสียค่าไฟด้วย
ได้โอเค เสียค่าไฟค่านู่นค่านี่นะครับ
ครับ
ก็นี่เป็นเบี้ยหลวงพ่อนุ่มนะครับ จบไปที่ 4,000 บาทนะครับ ก็เดี๋ยว เบาไปนิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรผมมีกำไรเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรถือว่า
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
โอเค
ถือว่ามันเกินคาดเกินคาดเลยนะเกินคาดเลยครับเกินคาดจริงมานี่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะได้หรือไม่ได้เราก็ไม่รู้แต่ก็มาหาพี่ยังไงก็มันยังไงติดมาหลายๆอย่างก็ต้องได้ตังค์มั่งไปมั่งแล้วครับแต่ไม่คิดว่าจะได้เยอะถึง4,000จริงๆนะครับจริงๆนะพี่ครับ
เกินคาดพี่นะ ครับ โอเค โอเคโอเคครับพี่
ถือว่าคนลุกจริงนะเนี่ยตอนนี้
ครับ โอเค
ครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่ยังไงก็ผมโอเคนะครับพี่ท่านใดมีอยากออกจากแบ่งปันก็ส่งมาได้นะครับ